สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ chettha sapyen ครับ วันนี้ผมจะมีโอกาสได้มา รีวิวนะครับ หนังสือที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งในยุคนี้นะครับ ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ ที่ชื่อว่าธรรมะสากลสร้างชาติ รากฐานสู่อารยประเทศ เอกภาพแห่งธรรม วางรากฐานแห่งไทยนะครับ คมคายมากเลยครับในการตั้งชื่อหนังสือ ผมใช้เวลาอยู่ สองสาม วันในการอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ เพื่อให้ซาบซึ้งถึงอรรถรส แล้วก็เข้าใจหลักการที่แท้จริงและพบว่าการวางหลักการเรื่องของธรรมะสากลนั้นคือหลักธรรมพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในชาติศาสนาใดก็ตามนะครับ สามารถที่จะมีจุดยืนทางหลักธรรมนี้ร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อยึดถึงหลักธรรมอย่างต่ำสิบข้อ อย่างที่หนังสือเล่มนี้ได้วางไว้ ก็จะทำให้ทุกคนนั้นก้าวข้ามอุปสรรค ต่างๆ ที่เป็นเสมือนกำแพงกั้นระหว่างบุคคล เชื้อชาติศาสนา หันมาร่วมมือกันในการทุ่มเทให้กับการพัฒนาชาติบ้านเมืองของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะครับ หลักธรรมะสากลที่ได้ระบุไว้ มีดังต่อไปนี้ มนุษยธรรมนิยม มนุษยนิยม เสรีธรรมนิยม สิทธิเสมอหน้าที่นิยม ยุติธรรมนิยม ภารดรธรรมนิยม สามัคคีธรรมนิยม สันติธรรมนิยม อภัยธรรมนิยม และสิ่งแวดล้อมนิยม เห็นไหมครับ หลักธรรมทั้งสิบข้อนี้เนี่ยไม่ใช่เกี่ยวข้องกับศาสนาเลยครับ แต่เป็นการดึงมาตรฐานที่เป็นบรรทัดฐานร่วมกันของหลักคิดหลักความเชื่อต่างๆ เพราะยืนยันแล้วว่าการที่จะสร้างชาติโดยมีหลักธรรมะในการนำเนี่ยย่อมทำให้ประเทศนั้นเจริญรุ่งเรืองไปสู่ขั้นสูงสุดที่เราเรียกว่าอารยประเทศได้นะครับ และผมได้ข้อคิดที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือจะทำให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องร่วมมือกันระหว่าง สาม พระเอกครับ ได้แก่รัฐกิจ ธุรกิจ และประชากิจ แต่ในหนังสือธรรมะสากลสร้างชาตินั้นให้ความสำคัญว่ารัฐกิจกับธุรกิจต้องเล็กหน่อย แต่ว่าบทบาทของประชากิจนั้นต้องสูงหน่อย ซึ่งถือว่าเป็นทิศทางที่สอดคล้องกับความเป็นไปของการพัฒนาประเทศในอนาคตนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนมิตรสหายทุกท่านนะครับ ได้หาซื้อกันหาอ่านกันนะครับ หนังสือเรื่องธรรมะสากลสร้างชาติของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ เพื่อเราจะได้ร่วมกันวางรากฐานสู่อารยประเทศ เอกภาพแห่งธรรม วางรากฐานแห่งไทยครับ ขอบคุณครับ